วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็แพ้ให้กับทีมชาติจีนนะคะในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ยังคงมีลุ้นที่จะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น ยู ยี่สิบ ถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะได้ค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดนครราชสีมารอบรองชนะเลิศซึ่งสองทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศรายการนี้ก็จะได้สิทธิ์อัตโนมัติในการลุยศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่ประเทศเม็กซิโกในปีหน้า แต่ว่าเกมนี้นะคะไทยก็แพ้จีนแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์สูงสุด สิบเอ็ด สมัยไป ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้าก็ต้องไปชิงอันดับที่สามกับเวียดนามที่แพ้ญี่ปุ่นมา ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะซึ่งถ้าหากว่าไทยค่ะได้อันดับที่สามก็ยังคงมีลุ้นค่ะที่จะไปเล่นชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบ ในกรณีที่ญี่ปุ่นทีมอันดับที่สามของโลกซึ่งได้สิทธิ์ไปแล้วจากการเข้าชิงชนะเลิศยังติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกได้จนถึงปีหน้านะคะ ซึ่งโควต้าจากญี่ปุ่นค่ะก็จะตกมาอยู่กับทีมที่ได้อันดับที่สามในรายการนี้ทันทีค่ะ ซึ่งก็ต้องส่งกำลังใจให้กับนักตบสาวรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของไทยที่จะลงแข่งขันชิงอันดับที่สามกับเวียดนามนะคะในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะซึ่งไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดด้วยนะคะติดตามการถ่ายทอดสดได้เช่นเดียวกันกับคู่ชิงชนะเลิศนะคะระหว่างญี่ปุ่นกับจีนในเวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันค่ะ